เซ็งจริงครับ วันนี้แบบ ไม่ได้ไปไหนเลยท่านผู้ชมผมเพิ่งตื่นนะแล้วก็วันนี้แบบกินข้าวไม่ลงเลยอะ่ะแบบ คือที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าแม่ง เปิด Facebook มาทีไรแม่งเจอแต่เพจที่ล้อหนักๆเลยนะครับโอ้โหล้อลิเวอร์พูลของพวกเราโหดสุดๆเลย อ่ะตรงนี้ไม่เป็นไรนะผมรับได้แต่ว่า ทีใครทีมันนะฮะแต่เนี่ยแบบล้อแบบกระหน่ำแบบโหดมากนะครับผมก็เลยแบบเก็บเอามาคิดนะครับเพิ่งฟื้นวันนี้แหละแล้วก็เลยอ่ะ มาทำข่าวพูดคุยกับแฟนๆซะหน่อยนะครับก็ กลับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมแอดมินเม้งจากชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ก็มีสรุปข่าวลิเวอร์พูลมาติดตามกันเช่นเคยนะครับ ก็แน่นอนนะฮะ ข่าวลิเวอร์พูลของเราก็มีแต่ประเด็นดราม่า หนักเลยครับหนักสุดๆตอนนี้ต้องบอกว่าแฟนๆหงแดงนะครับไม่ใช่แต่ตัวแอดมินเองนะครับทุกคนนะเซ็งกับผลงานตอนนี้ที่แพ้มา4เกมรวดนะครับ แพ้เนี่ยมันก็อีกเหตุผลหนึ่งนะ แต่แม่งฟอร์มการเล่นนี่สิโอ้โห ฟอร์มการเล่นมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงที่ผมรับไม่ทันนะคือมันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือไปหลังมือเลยนะครับในยุคของ ฤดูกาลก่อนอะยกตัวอย่างฤดูกาลก่อนเนี่ย ยังมีกลิ่นอายของเจอร์เก้นคล็อปนะครับนั่นก็คือการ pressing นะครับ มีความยืดหยุ่นในเรื่องของการเล่นเกมโต้กลับที่มันเป็นเครื่องหมายการค้านะครับมันเป็น สิ่งที่ เราเนี่ย นะครับโด่งดังตรงนี้ก็คือการเล่นโต้กลับเร็วนะครับฉบับ Heavy Metal นะครับ 2-3 จังหวะถึงหน้าประตูยิงปังได้ประตูนะครับแต่มาในเกมเมื่อคืนนี้ กูไม่เห็นเลยนะผมไม่เห็นเลยนะครับแล้วก็ พอได้บอลแล้วก็ ติดติดขัดขัดตลอดเหมือนไม่ได้ซ้อมนะครับแล้วก็ อยากจะบอกว่าเกมรับ โอ้โห หนักสุดเลยนะครับนั่นก็คือฟันไดกับเคอร์เกตประสานงานกันไม่ได้เลยนะครับ แล้วมีจังหวะหนึ่งที่ เคอร์เกตนะครับวิ่งมาทับตำแหน่งฟันไดแล้วฟันไดก็สกัดบอลไปโดนหน้านะครับ แล้วฟันไดก็ วากใส่เคอร์เกตนะครับจังหวะนี้มันเป็นสัญญาณบ่งบอกเลยว่า ประสานงานกันไม่ได้นะครับแต่ผมยังงงว่า ทำไม ไม่เอาโรโบลงบ้างนะครับโรโบฟิตนะครับถึงแม้ว่าเขาจะอายุ เยอะก็จริงแต่เรื่องของประสบการณ์นี้มันต้องพึ่งเขานะครับกับเกมแบบนี้โรโบมันห้าวนะครับโรโบมัน คือมันเก๋าอ่ะมันไม่หน่อมแนมอ่ะส่วนเคอร์เกสนะครับ ผมบอกได้เลย โดนฮามัดดิโลพาทัวร์ตลอดเลยนะครับแล้วก็ เล่นล้นน่ะนะครับ บ่มี แววที่จะแบบว่าเหนือกว่าเขาเลยเคอร์เกสโดนข่มตลอดเลยนะครับตอนนี้ก็ น่าสงสัยเหมือนกันทำไมไม่ส่งโรโบลงนะครับกับ สถานการณ์แบบนี้ คือที่จริงเนี่ยผมไม่ได้บอกว่า จะให้ลง 90 นาทีนะครับโรโบเนี่ยมันช่วยได้ในเรื่องของประสบการณ์นะครับแล้วก็ การเรียนรู้เคอร์เกสจะได้เรียนรู้นะครับอันนี้ ถ้าหากยังดันทุรันส่งเคอร์เกสลงไป น้องมันเองเนี่ยจะค่อยๆกำลังใจหดหายนะครับมันจะตื่นมันตอนนี้มันยังตื่นสนามอยู่เลยนะครับเล่นยังไม่ได้นะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆอย่างเช่น แบดดี้นะครับโอ้โห ไม่มีการประสานงานกับซาร่าเลยนะครับต้องบอกว่า เอาตรงๆผมก็เจ็บปวดนะที่ผมต้องพูดว่าผมคิดถึงเทนนะครับมันก็เรื่องจริงนะครับ แต่สิ่งที่ผมคิดถึงมากที่สุดเลยก็คือนูนเยสแล้วก็ทางฝั่งของลุยอาร์ตนะครับ แม่งเอ้ย เอาตรงๆนะผมเนี่ย ไม่ได้เป็นกูรูที่เก่งเรื่องของการวิเคราะห์หรอกแต่ผมมองเห็นถึงประโยชน์ของ2คนนี้นะครับ นั่นก็คือการวิ่ง pressing แดนบนนะครับซึ่งตอนนี้นะมันไม่มีนะครับ โอ้ยแห่งกัตโปนี่แห่งแล้วกัตโปนะครับเมื่อคืนนี้โอกาสเยอะก็จริงนะครับ ก็ฟอร์มเด่นอยู่แต่ แฟนๆต้องลองมองดูถึงการประสานงานนะครับการประสานงานทางด้านซ้ายกับเคอร์เกสแม่งไม่ได้เรื่องเลยนะครับแล้วก็บางทีก็หวงบอลนะครับ บางทีมันต้องเล่นเป็นทีมมากกว่านี้นะครับในยุคของเจเก้นคล็อปดูครับท่านผู้ชมดูครับวันทัด 1-2 1-2 เนี่ยมันเห็นแล้วมันดูแล้วมันนะฮะแล้วจังหวะที่เด็ดที่ขาดอย่างเช่นจังหวะการเข้าสกัดรุนแรงการตัดเกมแบบ มันดูแล้วมันอ่ะแต่มายุคของอาร์เนสล็อตมีแต่ถือเขาเห็ดมีแต่ถือเขาเสียบโอ้ยจังเอียงพี่น้องนะครับผมคิดถึงดีอาร์ตแล้วก็นูนเยสสุดๆเลย เขาเพสตั้งแต่แดนบนให้เลยนะครับนูนเยสเนี่ยถึงแม้ว่าการจบสกอร์มันจะไม่คมแต่มันมีประโยชน์ตรงนี้นะฮะแล้วหลุยส์ดีอาร์ตเนี่ยแม่ง ไม่น่าขายเลยเอาสำหรับผมนะตอนนี้ไม่น่าขายเลยนะฮะ เป็นตัวแบกเลยในแนวรุกเลยนะครับ1ไปกับบอลด้วยตัวเองได้2เล่นเป็นทีมเวิร์กได้3 press แดนบนได้4ลงมาเล่นเกมรับให้ บักกัดโปว่ามีเลยครับ หรือว่าจังไหนอ่ะพี่น้องว่าจังไหนนะครับ อันนี้ก็ เป็นการวิจารณ์ ในช่องของแอดมินแล้วกันนะครับอึดอัดเหลือเกินเอาเป็นว่า ตอนนี้เนี่ยอันดับที่4ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือไม่นะครับ ผมไม่ได้มาตอกย้ำไม่ได้มาทำให้สถานการณ์มันแย่ไปกว่านี้นะครับแต่ แฟนๆดูฟอร์มสิตอนนี้เนี่ยนะครับมันสเปะสปะไปหมดเลยมันไม่ใช่ลิเวอร์พูลทีมที่เราเคยดูมาเมื่อกันที่แล้วเลยเปลี่ยนเยอะก็จริงนะฮะตอนนี้มันเหมือน มันดูแล้วแบบเรารู้กันทุกอย่างแล้วมันมีปัญหาตรงไหนแต่เราแก้ไม่ได้นะฮะ เอาเป็นว่า แฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็พิมพ์มาบอกเลยแล้วกันแอดมินก็ กราบขออภัยด้วยที่ อาจจะใช้คำรุนแรงไปคือมันไม่มีใครจะพูดด้วยแล้วนะครับมีแค่แฟนบอลในช่องนี้แหละอึดอัดเพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะไปพูดกับใครแล้วนะครับแม่งโดนล้อตลอดเลยนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยเปิดมาแทบไม่อยากตื่นเลยนะครับเพราะทำตามหน้าที่นะฮะอ่ะวันนี้ก็มีสรุปข่าวลิเวอร์พูลมาฝากกันเช่นเคยนะครับเป็นสื่อของ ท่านนั่นต่างประเทศนะครับย้ำกันอีกครั้งว่าเป็น ข่าวที่อาจจะทำให้ มีการถกเถียงกันเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไป รับชมข่าวกันเลยนะครับ ไปที่ข่าวแรกนะครับเป็นทางด้านของเดอะมิลเลอร์นะครับเดอะมิลเลอร์ ซึ่งเป็นสื่อของอังกฤษนะครับเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังคิดถึง นูนเยสนะครับ คิดถึงฉันไหม นูนเยสระเบิดฟอร์มทิ่มแทงสล็อตขณะที่แข้ง116ล้านยังเค้นฟอร์มไม่ออก ดาวรุ่งเจอฝันร้ายไม่สิ้นสุด สารทารบจากแดนไกลถูกส่งถึงอาร์เนสล็อตในขณะที่กุนซือชาวดัตช์กำลังปวดหัวกับการจูนทีม ที่อุดมไปด้วยซุปเปอร์สตาร์ค่าตัวมหาศาล ดาวิดเวียสอดีตกองหน้าที่แฟนบอลเสียงแตกกลับมาระเบิดฟอร์มพระกาฬในลีกซาอุดิอาระเบียสวนทางกับเหล่าแข้งใหม่ ที่ยังหาจุดลงตัวไม่เจอ นี่คือเรื่องราว ล่าสุดจากแอนฟิลด์ที่เต็มไปด้วยความย้อนแย้งและแรงกดดันมหาศาล เพชรที่หลุดมือ ผีดิบนูนเยสกลับมาหลอกหลอน แฟนบอลหงแดงคงต้องขยี้ตานะครับเมื่อดาวินเยสที่เคยถูกวิจารณ์เรื่องการใช้โอกาสเปลืองและสถิติไม่เปรี้ยงปร้าง กำลังกลายร่างเป็นเครื่องจักรสังหารประตูให้กับอัลอิลาน โดยฟอร์มสุดร้อนแรง ยิง4ประตูกับ2แอสซิสต์จาก5เกมและเหมาคนเดียว2ประตูเก็บอีก1แอสซิสต์ในเกมล่าสุดของเขา เปรียบเสมือนการส่งเสียงเย้ยหยันมายังแอนฟิลด์และเป็นคำถามตัวโตๆว่าสล็อตคิดถูกแล้วหรือที่ปล่อยผมไป ในขณะที่กองหน้าค่าตัวแพงคนใหม่ยังต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเอง เวียดแบกความหวัง116ล้านปอนด์จนหลังแทบหัก ทางด้านฟลอเรียนเวียดกำลังเผชิญกับบททดสอบที่หนักหน่วงหนักหนาสาหัสที่สุดในชีวิต ป้ายราคาสถิติสโมสร กำลังกดทับเขาจนแทบหายใจไม่ออก แม้จะโชว์ฟอร์มเวทมนต์ให้เห็นเป็นครั้งคราแต่ภาพรวมของเขาคือยังหาเคมีที่ลงตัวกับเพื่อนร่วมทีมไม่เจอเหมือนที่ดาเรนเบนชี้ว่าเขาสุดยอดแต่คนรอบข้างยังตามเขาไม่ทัน สล็อตมีการบ้านข้อใหญ่ที่ต้องรีบแก้ก่อนที่เพชรเม็ดงามนี้จะกลายเป็นความผิดหวังครั้งประวัติศาสตร์ ฝันร้ายของเบคอนาคตที่แอนฟิลด์ดับวูบ ในมุมเล็กๆนะครับของสโมสรโอเวนเบคแบ็กซ้ายดาวรุ่งผลผลิตจากอะคาเดมี่กำลังต่อสู้กับโชคชะตาที่โหดร้ายอาการบาดเจ็บที่เล่นงานไม่หยุดหย่อนในการยืมตัวทำให้เส้นทางกลับสู่ทีมชุดใหญ่ดูเลือนลางเต็มที่ การมาถึงของแข้งใหม่อย่างมิลอส เคอร์เกสยิ่งตอกย้ำว่าเวลาของเขาในถิ่นแอนฟิลด์อาจจบลงแล้วนี่คือฝันร้ายของเด็กปั้นที่อาจไม่มีวันได้เฉิดฉาย กับทีมที่เขารักนะครับ ก็ถ้าถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงนะผมคิดถึงนูนเยสนะ ก็จะบอกว่า passion มันน่าหลงไหลอ่ะมันน้องมันสู้ทุกจังหวะเลยนะครับวิ่ง pressing ให้ตั้งแต่แดนบนถึงว่า มันจะจบสกอร์ไม่คมนะครับแต่มีประโยชน์หลายอย่างอยู่นะ เอาเป็นว่าผมคิดถึงแล้วกันแฟนๆคิดถึงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นข่าวดราม่านิดนึงนะ เฮ้ย เนวิลนะครับออกมาพูดถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับโดยพูดไว้ใน สื่ออย่าง Rising the Kop นะครับ เนวิลชี้จุดตายซาลาห์ ไม่ใช่ความเร็วที่หายไปแต่เป็นเทคนิค ที่พังไม่เป็นท่า ตามการวิกฤตเต็มรูปแบบของลิเวอร์พูลที่พ่ายแพ้ 4 นัดรวดนะครับแกรี่เนวิลตำนานแมนยูก็ได้ออกมาจุดประเด็นสุดช็อก ชี้ถึงต้นตอของปัญหาที่ฟอร์มดิ่งกู่ไม่กลับของโมซาลาห์ โดยฟันธงว่าไม่ใช่สภาพร่างกายที่โรราแต่เป็นเทคนิคการเล่นพื้นฐานต่างหากที่กำลังพังพินาศอย่างน่าใจหาย ไม่ใช่คิงโมคนเดิม ในสถานการณ์แอนฟิลด์ตอนนี้กำลังเลวร้ายถึงขีดสุดนะครับและศูนย์กลางของพายุลูกนี้คือ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ฟอร์มตกอย่างน่าใจหายเขายิงในลีกได้เพียง2ประตูและยังทำประตูจากจังหวะ open play ไม่ได้เลยนับตั้งแต่เกมเปิดฤดูกาลนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องแค่จำนวนประตูแต่เป็นฟอร์มการเล่นโดยรวมที่ขาดชีวิตชีวา จนน่าตกใจ เนวิลชี้เป้าไม่ใช่ร่างกายแต่คือเทคนิคที่น่าประหลาดใจ ในขณะที่หลายคนพุ่งเป้าไปที่อายุและความเร็วที่ลดลงเนวิลกลับมองเห็นปัญหาในจุดที่ไม่มีใครคาดคิด ซึ่งเขามองว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจที่สุด สิ่งที่ดูแปลกในการดูซาลาห์ตอนนี้คือ ปกติเมื่อนักเตะอายุมากสิ่งที่คุณจะเห็นคือร่างกายที่ถดถอยแต่ผมไม่เห็นสิ่งนั้นในตัวเขา เขายังดูเฉียบคมและขยันเนวิลวิเคราะห์ผ่านสกายสปอร์ต แต่มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อในจังหวะง่ายๆ เทคนิคการยิงการคอสบอลการเข้าทำมันผิดเพี้ยนไปหมดมีหลายจังหวะที่คุณต้องอุทานว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่โมซาลาห์โดยเฉพาะโอกาสยิงหลุดเสาแบบน่าเกลียด นั่นมันคือเรื่องของแทคติกล้วนๆซึ่งเป็นสิ่งน่าประหลาดใจที่สุดสำหรับผม กาลเกอร์ก็สวนกลับเทคนิคแย่มาตลอดอยู่แล้วแต่ความเร็วปีศาจต่างหากที่หายไป อย่างไรก็ตามนะครับเจมี่ คาร์ราเกอร์ตำนานหงแดงที่นั่งอยู่ข้างๆกลับไม่เห็นด้วยทั้งหมด เขามองว่าเทคนิคของซาร่านั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่สิ่งที่เคยกลบจุดอ่อนนี้เอาไว้ต่างหากที่กำลังหายไป แฟนบอลลิเวอร์พูลรู้ดีว่าเทคนิคของซาร่าก็เป็นแบบนี้มาตลอดแต่เรายอมรับได้เพราะเดี๋ยวเขาก็ยิงประตูได้คาร์ราเกอร์แย้ง แต่สิ่งที่ผมเห็นคือความเร็วจัดจ้านแบบปีศาจของเขาต่างหากที่ลดลงไปมากความเฉียบคมในการกระชากหนีคู่แข่งแบบหายวับไปกับตา ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า บทสรุปที่น่ากังวลคือไม่ว่าต้นเหตุที่แท้จริงจะเป็นเทคนิคที่พังทลายหรือความเร็วที่หายไป นี่คือปริศนาชิ้นใหญ่ที่สุดที่อาร์เนอ สล็อตต้องรีบแก้ไขให้ได้ก่อนที่ฤดูกาลของลิเวอร์พูลจะจมดิ่งลงไปมากกว่านี้นะฮะ เฮ้ย เอาตรงๆนะฮะตอนนี้เนี่ย ซาร่านะครับไม่เป็นคนเดิมเลยสำหรับผมนะ ก็ ต้องบอกว่าการประสานงานทางด้านขวาซาร่ากับฟูลแบ็กที่เราเคยใช้มาอย่างเช่นแบดลี่ฟิมปงหรือแม้แต่โซบอสไลน์เนี่ยนะครับที่มายืนเป็นแบ็คขวาเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นการประสานงานที่ลงตัวเลยนะครับมันก็เลยทำให้ย้อนนึกถึงเทนนะครับ ก็ธรรมดาแหละนะครับตอนเทนอยู่ซาร่าก็ได้บอลสวยๆจากเทนเยอะนะครับ ก็เป็นปัญหาที่เราต้องเจออีกปัญหาหนึ่งสำหรับอาร์เนอ สล็อตในการ ประสานงานทางด้านฝั่งขวาของซาร่านะครับดูเหมือนซาร่านั้น ค่อนข้าง โดดเดี่ยวอยู่เหมือนกันนะตะบี้ตะบันเลี้ยงไปคนเดียวนะครับพอจังหวะยิงก็โอ้ย คิดมากไปนะครับบางจังหวะควรส่งเนี่ยเพื่อนที่มีตำแหน่งที่ดีกว่าจะได้ยิงเข้าง่ายๆแม่งก็ซัดเองนะครับบางจังหวะที่ควรจะยิงแม่งก็ยังก็ดันส่งนะครับประมาณนี้แหละนะครับสับสนไปหมดเลยเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนการต่อสัญญาฉบับใหม่ของซาร่านะแต่ตอนนี้พูดกันตามเนื้อผ้าตรงๆเลยว่า ยังไม่คุ้มนะฮะกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของซาร่ากับค่าเหนื่อยอยู่ถึง 400,000 ปอนด์นะครับ โอ้ยก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยซาร่าแล้วกันว่าจะมา เป็นเทพเหมือนเดิมตอนไหนนะฮะ กูกับเสียคือเก่าละพี่น้องเลย เราไปต่อกันที่ข่าวดราม่าต่อไปกันเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นข่าวของ สื่ออย่าง liverpool.com เลยนะ เป็นข่าวบอกว่า ฟานไดค์นะครับระเบิดอารมณ์ใส่คาเกต คือภาพสะท้อนแนวรับที่พังทลายของลิเวอร์พูลนะครับ นี่มันไม่ใช่จังหวะแค่ผิดพลาดธรรมดานะครับท่านผู้ชมแต่มันคือจุดเดือดที่ปะทุออกมาให้เห็น ภาพที่เวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันผู้เยือกเย็นดุจภูผา หันมาแสดงความหัวเสียอย่างรุนแรงใส่มิลอส เคอร์เกสหลังเกือบทำเข้าประตูตัวเองในเกมพ่ายแมนยู นี่คือภาพจำที่ชัดเจนที่สุดที่กำลังตะโกนบอกทุกคนว่าเกมรับลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในขั้นวิกฤต แผลเดิมที่ถูกขยี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า การพ่ายแพ้ต่อคู่ปรับตลอดกาลคาแอนฟิลด์ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเสีย3แต้มแต่มันคือการฉายหนังม้วนเก่าที่แฟนบอลหงแดงต้องดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าในฤดูกาลนี้ แนวรับที่เปราะบางราวกับกระดาษทิชชู่ พื้นที่ตรงกลางที่เปิดกว้างเป็นทางด่วนให้คู่แข่ง และความผิดพลาดส่วนบุคคลที่เกิดขึ้นไม่หยุดหย่อน คือโรคระบาดที่กำลังลุกลามไปทั่วแผงหลัง ประตูชัยของไบรอัน เอ็มบูโมคือหลักฐานชั้นดีที่ฟ้องว่าปัญหาเหล่านี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข แต่หายนะของลิเวอร์พูลไม่ได้มีอยู่แค่จุดเดียว เมื่อทุกตำแหน่งคือจุดอ่อน มองไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหา ฝั่งขวาทั้งคอนเนอร์แบลลี่และจิมมี่ฟิมปงยังหาความแน่นอนไม่ได้ ส่วนฝั่งซ้ายมิลอส เคอร์เกสก็กลายเป็นบ่อน้ำมัน ให้คู่แข่งเผาเครื่องครั้งแล้วครั้งเล่า จนฟานไดค์ต้องวิ่งพล่านออกมาช่วยซ้อนอยู่บ่อยครั้ง และแล้วฟางเส้นสุดท้ายก็ขาดพึ่ง ในจังหวะที่ฟานไดค์พยายามสกัดบอลแต่ไปอัดหน้าเคอร์เกสจนเกือบเป็นประตู แม้ในทางเทคนิค มันจะเป็นความผิดพลาดของกัปตันทีมเอง แต่ภาษากายที่เกรี้ยวกราดและหงุดหงิดของเขา มันบอกอะไรได้มากกว่านั้น มันคือเสียงสะท้อนของความอัดอั้นตันใจ ต่อฟอร์มการป้องกันโดยรวมที่ย่ำแย่เกินทน ไม่ใช่แค่สีหน้า แต่มันคือสัญญาณอันตราย น่ากังวลไปกว่านั้นคือ แม้แต่คนที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ก็เริ่มมีรอยร้าวให้เห็น เขามีส่วนผิดพลาดในประตูที่เสีย และแผงมิดฟิลด์อย่างไรอัน กราเฟนแบร์กและ แม็กอาลิสเตอร์ก็ไม่สามารถทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันให้แนวรับได้เลย ดังนั้นการแสดงออกเพียงชั่ววูบของฟานไดค์จึงไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์ในเกม แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังที่สุดว่าหากอาร์เน สล็อตยังไม่สามารถผ่าตัดเกมรับที่กำลังโคม่านี้ได้โดยด่วน วิกฤตครั้งนี้อาจลุกลามจนกลายเป็นการทำลายฤดูกาลของพวกเขา ให้พังพินาศลงต่อหน้าต่อตานะครับ อันนี้ ต้องบอกแฟนเลยนะฮะ มิลอส เคอร์เกส ต้อง drop ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้น้องเนี่ยสูญเสียความมั่นใจไปแล้ว เกมที่เจอกับแมนยูนะครับ โดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับ ครึ่งแรกเห็นได้ชัด ฮามาดดีโร่เนี่ยพลาดทั่วเลยพี่น้อง นะครับ แล้ววิธีการเล่นของน้องเนี่ยลนลานนะครับ การยืนตำแหน่งก็ไปทับกับฟันไดบางครั้งนะฮะ จังหวะล่าสุดก็ฟันไดสกัดไปโดนหน้าเนี่ยก็บ่งบอกเลยนะครับว่า การประสานงานกับฟานไดยังไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นตรงนี้เราต้องเอาโลโบลงก่อนนะครับเอาลงก่อนทำไม 1 ประสบการณ์ 2 นะครับเพื่อเป็นอาจารย์ให้กับเคอร์เกตนะครับ ให้เคอร์เกตดูวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นเกมรับ กับฟานไดนะครับให้โลโบเป็นอาจารย์นะครับจังสีมึงกับเห็ดนอกบักสล็อตลองทำดูหน่อยครับไม่ใช่จับลงเล่นลงเล่นพอมันโดนเลี้ยงผ่านเยอะๆแม่งกำลังใจมันหดหายนะเว้ยนะครับโดนเล่นงานเยอะๆมันก็ไปก็เป๋เลยนะฮะคนเท่ามันต้อง เอาไปพักซะก่อนนะครับจิตใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะครับโดย การเล่นของมันลนลานนะครับจนแกรี่เนวิลบอกเล่นเหมือนทีมอายุ 21 ปีเลยนะครับเหมือนดาวรุ่งพุ่งขึ้นมาใหม่นะครับทั้งที่เคอร์เกสเนี่ย มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก มากมายกับบอร์นมัธนะครับก่อนย้ายมาลิเวอร์พูลนะครับเล่นเป็นคนละคนเลยนะฮะ นี่คือ บทวิเคราะห์นะครับ ของทางฝั่ง liverpool.com นะครับ เฮ้ย เราปิดท้ายกันที่ข่าวนี้กันหน่อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดราม่าอีกแล้วนะครับมาจากสื่อของ Racing the Kop มันเป็นข่าวของ พวกกูรูนั่นแหละส่วนมากจะเป็นกูรูทางฝั่งของตำนานแมนยูออกมาพูดนะครับล่าสุดเป็นรูนี่นะครับ รูนี่ออกมาชี้เป้านะครับเผยภาษากายครั้งแรกของสล็อต ฟางเส้นสุดท้ายที่บ่งบอกว่ากุนซือหงกำลังแตกสลาย เวลูนี่นะครับตำนานแมนยูออกมาจับไตอาร์เนอสล็อตกุนซือลิเวอร์พูล ชี้ว่าเขาได้เห็นสัญญาณอันตรายที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในเกมแดงเดือดล่าสุด ซึ่งเป็นหลักฐานชั้นดีว่านายใหญ่ชาวดัตช์กำลังจะควบคุมตัวเองไม่อยู่ท่ามกลางวิกฤตพาทีมแพ้4นัดรวดจนเก้าอี้ร้อนเป็นไฟ วิกฤตแอนฟิลด์เมื่อเครดิตแชมป์เริ่มหมดอายุ แม้เกียรติยศแชมป์พรีเมียร์ลีกสุดเซอร์ไพรส์เมื่อฤดูกาลก่อนจะยังคงค้ำบัลลังก์ของอาร์เนสล็อตอยู่ แต่บรรยากาศในแอนฟิลด์ชั่วโมงนี้กำลังมาคุอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความพ่ายแพ้4นัดติดต่อกันโดยเฉพาะการโดนคู่ปรับตัวกันอย่างปีศาจแดงบุกมายามถึงถิ่น คือแผลที่เจ็บปวดที่สุดและมันก็ได้เผยให้เห็นรอยร้าวที่ซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าที่เยือกเย็นของกุนซือชาวดัตช์ รูนี่บอกว่าตลอดทั้งเกมนะครับสล็อตแสดงความผิดหวังอย่างเปิดเผยแต่มีเพียงจังหวะเดียวที่เวนรูนี่เชื่อมั่นว่าคือจังหวะชี้เป็นชี้ตายที่พิสูจน์ว่ากำแพงอารมณ์ของสล็อต ได้พังทลายลงแล้ว วินาทีระเบิดอารมณ์สัญญาณจากตำนาน ผมไม่เคยเห็นเขาทำแบบนี้มาก่อนเลยรูนี่กล่าวผ่านรายการของเขาในเกมกับแมนยูเขาโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่ผู้ตัดสินอย่างดุเดือดข้างสนาม นี่คือครั้งแรกที่ผมเห็น คุณต้องไม่ลืมนะครับว่านี่คือครั้งแรกในอาชีพของเขาที่เขาแพ้4นัดรวดเรากำลังเริ่มเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาเปิดเผยออกมาและมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความกดดันกำลังเล่นงานเขาอย่างหนัก สวนกลับเจ็บแสบนะครับลูนี่มั่วหรือแค่ไม่รู้จริง อย่างไรก็ตามนะครับบทวิเคราะห์ของลูนี่กลับถูกตั้งคำถามอย่างรวดเร็วเพราะหากเขาเชื่อว่านี่คือครั้งแรกที่สล็อตปะทะคารมกับผู้ตัดสินแสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้ติดตามสถานการณ์ของคู่ปรับอย่างใกล้ชิดพอ ความเป็นจริงแล้วนะครับสล็อตเคยแสดงความเกรี้ยวกราดใส่ผู้ตัดสินมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนะครับทั้งเคยถูกแบนจากการสะสมใบเหลืองและเคยโดนใบแดงโดยตรงจากพฤติกรรมฉุนเฉียวในเกมเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในเกมแดงเดือดนัดล่าสุดการโวยวายของสล็อตก็มีเหตุผลทุกประการ หลังผู้ตัดสินปล่อยให้เกมดำเนินต่อไปจนแมนยูได้ประตูขึ้นนำทั้งที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นอนเจ็บศีรษะอยู่ แม้สถานการณ์ของลิเวอร์พูลจะน่าเป็นห่วงแต่การชี้ว่าพฤติกรรมนี้คือสัญญาณของเรือที่กำลังจะอับปางอาจเป็นการตีความที่ตื้นเขินและขาดข้อมูลของลูนี่ ที่จ้องจะเล่นงานคู่ปรับเก่ามากกว่าการวิเคราะห์ตามความเป็นจริงนะฮะ เฮ้ยมึงว่าต้องมาเสือกดอกบอกลูนี่กูหูอยู่มึงสิเป็นอันแนวว่าให้พวกกูผิดกันว่าได้แดกกูดอก อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะผมเชื่อว่าลิเวอร์พูล ไม่น่าจะแพ้เกิน5เกมนะครับนัดหน้าเนี่ยที่จะบุกไปเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับต้องชนะให้ได้นะครับห้ามแพ้เด้อถ้าแพ้เนี่ยไม่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 20 ตุลาคมนะครับก็ต้องว่า ตอนนี้นะฮะเราต้อง จับมือร่วมแรงร่วมใจให้กำลังใจทีมเรานะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีบางครั้งที่ใช้ถ้อยคำรุนแรงวิพากษ์วิจารณ์ทีมออกไปแต่ผมเชื่อว่าด้วยความรักที่เรามีต่อลิเวอร์พูลนะครับเราจะผ่านพ้นไปได้นะครับ ไงก็แล้วแต่นะครับอาร์เนอร์สล็อตก็ ฟัง แฟนๆด้วยแล้วกันนะครับแฟนเมืองนอกน่าจะหนักกว่าเรานะครับฟังเหตุผลก็ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า อย่างเช่นซาร่าเนี่ยมันฟอร์มมัน drop มันหลายนัดแล้วก็ยังเอาลงอยู่พอเอาลงก็ลงเล่นเกือบเต็มเกมเกือบทุกเกมเลยนะครับ คนที่รอโอกาสอย่างเคียซ่าเขาท้อนะครับท้อสุดๆเลย นะครับเคียซ่าเนี่ย ซ้อมก็ซ้อมดีนะครับมี passion เต็มที่ น่าจะลองใช้ดูหน่อยนะครับส่วนทางฝั่งซ้ายเนี่ยกัปโปเนี่ยก็ ตัวจริงแล้วก็ไม่น่าจะให้เต็มเกมหรอกนะครับเปลี่ยนเอ็นกูโมฮาลงบ้างนะครับหรือเอาสลับโชต้าไปเล่นขออภัยโชต้าไม่ใช่นะครับเคียซ่าไปเล่นซ้ายบ้างหรือไม่ก็เอาเวียนลงเล่นซ้ายบ้างก็ดีนะครับมึงล่องใหม่อันใหม่มึงเนี่ยสล็อตมึงล่องใหม่มึงเนี่ยนะครับอยากจะฝากไปด้วยแล้วกันผมก็แฟนบอลตัวเล็กๆคนหนึ่งนะฮะเอาเป็นว่านี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับเรามาแชร์ เรื่องของความคิดเห็นกันนะครับเป็นครอบครัวเดียวกันชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับพบกันใหม่สวัสดีครับ โอ้ เมื่อยเด้กูเมื่อยคัก ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ